น่าจะไม่ทัน คือคิดกับตัวเองคนเดียวว่าตัวเองจะเสร็จกันแปดโมงครึ่งแต่ทุกคนมโนว่าเสร็จแปดโมงครึ่งพร้อมกันหมดเลย
ใครแกล้งเจ๊เจ๊อ่ะ
ไม่ได้แกล้งแต่บอกว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะเสร็จแปด ขวัญดีขวัญเธอเลยเหรอ ขวัญจะกินกาแฟสิ
สภาวะมันยังไม่เปิดนะ
เปิด
ผ่านเรื่องราว
สลาชา
เรื่องราวคือคิวบุ๋มนอนตีสาม
ผมใส่กระเป๋า
ทำไม
ส่วนตีสามเจอกระเป๋าแล้วครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
หาร่มไม่เจอ
หมายถึงว่าเมื่อคืนส่งกลับมาเหรอ
ไม่ได้ส่งกลับมาเขาเอาร่มฉันไปซ่อนไว้ทำตัว พูดตรงๆว่าทำเหมือนตั้งใจทำให้อยากให้หายอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ความด้วย ที่ขอขอทิชชู่หน่อยดิเจอในสภาพที่ปิดม่านอย่างนี้แล้วเอาร่มไปแขวนข้างหลัง
แล้วนี่เจอยัง
ไม่ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ช่วยอะไร
ทิชชู่เปียก
เปิดแล้วเปิด
แบบสุดๆ
แบงค์แค่ไม่เหลือแล้วหรอหมดแล้วหรอ
เหลือแต่ว่าหมายถึงมันจะ
ใช้เงินสด อืม
อยู่บนโต๊ะเลยครับ
อุ้ย อุ้ยลูกเอาถุงเท้าอ่ะ ไอ้ถุงเท้าที่เทอยู่ไหนวะ
เธอเอา เอาบัตรมาสอง
มาให้อยู่
อย่างเงี้ย
ใช้กันแดดอะไรคะใช้กันแดดแกน
เอ๊ะ
ใช้กันแดดนางร้ายค่ะ
บอกว่าอะไรห้องเจ๊เจ๊แล้วกัน ใครเอากาแฟอะไรอ่ะ
ผมขอขอด้วยหนึ่งแก้ว
พี่ปุ๋ม
ขอลอง
พี่ปุ๋มลาเต้ไม่หวาน
ฮะ High ไอ คิว อเมริกาโน่ hot hot อเมริกาโน่ช็อต
ช็อตคือช็อตคือแก้วเล็กอะ
เอาทอง
ใช่
ช็อต
ดีกว่า
อ่า
เอาทองแล้ว
อเมริกาโน่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กลางเหรอ
ทอ
อเมริกัน
กลางหรือแกน
มันช็อตแล้วมันทองไง
มันมี grande tall venti
ไม่ช็อตแล้วมันทองก่อน
shot
ก็เลยกลางอะไร
hot ทอไงเอาทอใช่ไหม
ใช่เอาทอง
ทอ
เธอมีโลกกลางร้อน คืออะไร
ปลุกลาเต้ฝากของพีทอีกแก้วหนึ่งด้วยได้ไหมขวัญเจ
อะไรนะคะ
ฝากของพีทอีกแก้วหนึ่งด้วยได้ไหม
พี่พีทเอาอะไร
พี่พีก็ลาเต้เหมือนกันเลยแต่ของฉันไม่หวาน
ลิ้นใหญ่ไม่หวาน
ใช่ เจ้าขวัญเกี่ยวกระเป๋ายัง
ยัง ขวัญยังไม่ได้ซื้อไอ้นั่นเลยไง
ขวัญมีตั้งหลายวัน
ซื้ออะไร
ซื้อไอ้ที่จะชีฟอะ
ขวัญขวัญเก็บเล่นๆไงเหมือนผม
ไอ้นั่นอะอะไรนะ หน้าเงาอะ โฟมอะ แป๊บนึงนะเจ๊เจ๊ลืมถุงเท้า
เที่ยวเลยนะแม่
เอาแล้วใครปิดล่ะ
กันแดดหายไปแล้ว โอ้ยชีวิต
ทำไมพลอยไม่กล้า
ชีวิตแก้มบุ๋มปิยดา
Sorry นะพลอยไม่ sorry นะปาอัง
ในหนึ่งวัน คือ
พลอยลืม
หาของไปแล้วครึ่งชีวิต ชีวิตที่เกิดมาจนถึงอายุสามสิบเจ็ดคือหาของไปแล้วครึ่งชีวิตจริงๆ
ห้องนี้รกมาก สาบานเก็บแล้ว
กระเป๋ากระเป๋าใส่ไปสองใบแล้วอะเอาไปชั่งด้วย
เกินปะ
มียี่สิบสามแล้วแน่ๆใบหนึ่งที่เหลือสามสองชิวๆหมดเลย
ไอคิวขาดสามโล
ตรงตรงนี้ก็โล่งอีกอันหนึ่งก็โล่ง
ซื้ออีกคิว
ไม่ใช่ไม่แรก
คิวต้องไปหาทางยัดคิวซื้อสามารถซื้อหมากยัดเข้าไปได้คิวคำนวณได้เลยได้อีกสามโล
จริงคิว
จบ
มันจะมาเสียผลประโยชน์สามโลไม่ได้
พูดจริงๆแล้วคิวไปไปทำแบบใบอื่นต่อเลยนะวันเนี้ย อันนั้นแค่สามโลคิวหาอย่างอื่นหรือไม่ก็ซื้อหมากยัดเลย
แต่มาร์กหนักนะเว้ย
ก็มาซื้อสักสามกล่องก็สามโลแล้วมั้ง จบเลย
แต่คิวโล่งแล้วอ่ะเรียงของโล่งแล้วอ่ะ
ใช่
ขวัญ
ไวมากอ่ะ
ได้แล้ว
ขวัญดูใต้โต๊ะบุ๋มได้ยังดิ
ไอคิวไม่ได้ซื้อเยอะนะ ไอคิวซื้อน้อย
ไม่แล้วไอคิวป่วยจากอะไรอ่ะ
เมื่อวานน่าจะใส่เสื้อบาง
ไม่ มันมาตั้งแต่มาแล้วไง มันไม่ดีตั้งแต่มาแล้วไง แต่พลอยก็หาว่าทำเสียง โอ้ใครบ้านไม่ทำ มันไม่อยากพูดด้วยแล้ว
ไอ้กี้ไม่มีเสียง
นี่อันนี้น่ารักจังอ่ะปาน
วันนี้ น่ารักไหม วันนี้พลอย คุยกับแอลลี่นะ
นี่ขอดูวิกเกอร์อันนั้นหน่อยได้ไหม ปาน เดี๋ยวพลอยคันไปหยิบเองก็ได้
เอออาจจะต้องเนาะ รบกวนด้วย
นี่มันคืออะไรอ่ะ
เออนี่เนี่ยก็เอาไปสี่อันหนึ่งสองหมื่นนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ค่อยเดี๋ยวบอก สองหมื่นบาท
แพงมากเลยอ่ะ
สองหมื่นกว่าบาท
นี่มันแบรนด์เนมป่ะ
ใช่
เฮ้ย
อันนี้เขาเกิดวันพร้อมกอกอหยาดกอใจกอจิต
นี่เป็นแบรนด์วิกยาดนี่
ใช่ หายากมากบนโลกใบนี้มีมีแค่สามตอนมีแค่สองตอนเนี้ย
แต่มันมี
สาม
ขนมอยู่นี่
ใช่มีช็อกโกแลตอยู่ในนั้น แล้วถูอีกแล้วถูวิกเกอร์เราป่ะอันใหญ่เอาป่ะถ้าเอาเอาไปทีเดียวเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เอามันเป็น cooler ไม่ใช่หรอ
นี่ ดูก่อนเอาไปลองเปิดดูก่อน
เลอะน่ารัก
ถ้าเปิดไหนๆเปิดแล้วรบกวนถ่ายรูปให้ด้วยข้างในอ่ะ
โอเค
นึกว่าเสียงใครไอคิวเขาบอก
มดดำ คชาพาพาไปมู
พาไปโรงพยาบาลเถอะเสียงแบบเนี้ยอย่ามูเลย
คชาพา อยาก
มูอาจจะไม่หาย
ทาอะไรกันแดดนางลายแม่กันแดดที่เป็นผ้าสิบ พี เอ บูบวกกัน ยู เอ ยู บี แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์คือมันถูกต้องถึงบอกว่าซื้อเถอะขอร้อง มันดีมาก โอ๊ย ที่สุด ปักตะกร้าไหม
พี่บุ๋มต้องเลิกพูด keyword นี้เว้ย
อะไรอะ
ผมต้องไปจำ keyword ใหม่ก่อน
ว่า
มันเป็นกันแดดบำรุง
เออมันเป็นกันแดดบำรุง
อันนั้นมันทั่วไปใครๆก็ทำ
พูดอะไรอ่ะ
ไม่ตัวนี้เป็นกันแดดบำรุงหน้าฉ่ำหน้า glow กันได้ทุกกันได้ทุกมลภาวะ
เออ อันนี้เป็นกันแดดบำรุง
เออเราอัพ
หน้าฉ่ำหน้าโกกันกันได้ทุกมลภาวะ
อืม มี
กระเป๋าเดซี่ข้างหลังน่ารัก
มีแท้งในอาซินาโมมาอะไรก็ว่าไป
เฮ้ยแล้วมันเปิดได้สองสามชั้นอะ
ของที่ผมพูดมันเหมือนอันเก่าแล้วมันเดิมๆอ่ะ
กระเป๋าเดส
ไม่เดิมนะคะอันนี้ไม่เดิมแต่ว่าเจ้าของเดิม
ใช่ ต้องพูดใหม่ว่าของเรามันด
ขีวัญเนอะคิวเอ้ย ให้ตอนนี้มีชีวิตตื่นมาคุยพูดจาพูดจารู้เรื่องก็บุญกับเราหัวแล้วนะ
เฮ้ยขโมยพลอยอันนึงดีกว่า
อะไรวิกเตอร์
อืมน่ารักอ่ะ
งั้นบุ๋มต้องไปแต่บุ๋มต้องไปยกเลิกเลยหลังบ้านก่อนนะ
เอ้ยมันไม่เอา
ไม่ไม่ใช่ยกเลิกหมายถึงว่ายก
เดี๋ยวก็เจออีก
มีคนซื้อคนเดียวตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ไปเอาออกเฉยๆในสต็อก ไม่ได้ยกเลิกแบบนั้นมีคนซื้อแค่คนเดียว
นี่เดี๋ยวค่ะเอาส่งข้างในให้แก แกซื้อคนเดียวจริงเหรอมันน่ารักมากเลยนะ
โคตรโชคดีก็ไม่ต้องขายอย่าขายขอร้องมันไม่ได้หาได้แล้วนะขวัญ
จะได้ไม่ต้องซ้ำ
เอาดี
เพราะมัน เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ย
ขอร้องก็จะพูดทำไมอ่ะ
เนี่ย
ไม่จะพูดกันทำไมก็มันหมดแล้ว
เออผมยังไม่ได้แค่สต็อก
เออเดี๋ยวคนไปเอฟขอร้องหยุด หยุดดิ
ๆพลาดมาก
ถ้าเขาเอฟขวัญก็อดแค่นั้นแหละ
กากบาท
อ๋อแต่เขายังไม่เห็นข้างในกันนี่ใช่ไหม
ใช่ อีกอันหนึ่งเขาก็ยังไม่เห็น
อยากเห็นปะล่ะ
กรีดแน่กันแดดเป็นคราบไหมไม่เป็นคราบค่ะให้โอกาสน้องได้เซ็ตตัวอยู่กับตัวน่ะที่สุดเลยอ่ะแล้วเธอจะรักกันแดดของฉันมากๆฉันพูดจริงๆเธอลองนะ
เป็นคราบก่อน
หนึ่งหลอดสามร้อยห้าสิบเก้าบาท ตอนแรกใช้ปุ๊บโอ๊ยไม่ข่าวโว้ยใจเย็นให้เวลาน้องแป๊บหนึ่งเซ็ตตัว บี บี ซี ซี เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งพอเซ็ตตัวปุ๊บโอ๊ยรักโว้ยอย่างนี้เลย เปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำจา ครีมพีช พี่เขาป้ายยาครีมมา ฉันยังเหลือพื้นที่ฉันเหลือน้ำหนักกระเป๋าเยอะมาก เพราะว่า
หนูไม่ได้ใช่
ฉันยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าใส่ แต่ว่ามันเอาเข้าไปทั้งหมดไม่ได้ เอ๊ะ อ๋อ ยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องชิปอยู่ดี เพราะว่ามี ฉันสามารถซื้อมาร์คใส่กระเป๋าไปได้อีก
ไม่คือหนูเอาใบนี้ไปเหรอ
ฮะ
หนูเอาใบที่แกะไปได้เลยเหรอ
ไปได้ได้ดิ ได้หมดเลย อันไหนก็ได้ มีอยู่แค่นั้นอะ
หนูไม่อยากได้ช็อกโกแลตอ่ะ
ขวัญต้องเอาไปค่ะ แล้วขวัญค่อยเอาไปให้
แกมากินอันหนึ่งสิ
เก็บไปให้อีตัวก็ได้
เอามากินแต่ว่าเก็บไว้ที่กระเป๋าอะลูก
เนี่ยหนูแกะเซเว่นให้ดูไหมล่ะถ่ายให้ดูไหม
ถ่ายได้
แล้วขอดูหน่อยอันที
โอ้ยเขาให้มาเยอะ
อันนี้อยาก
โคตรคุ้ม
ไอ้อันนี้อยากได้นะแต่ว่า
สีน่ารักมากเลยอะ
ขวาคิวเอายังไงถ้านี้จะเอาอ่ะ น่าจะยังไม่มีคนกดไม่แน่ใจ คิวเอาไหมล่ะคิวก็กระเป๋าก็ยังเหลือทำไมอ่ะ
มันน่ารักมากเลยนะ ช็อกโกแลตเยอะมากอ่ะ ช็อกโกแลตน่าอีทด้วยนะ
เมื่อกี้ฉันใช้ตัว แซลมอน หมื่นห้าพันอยู่ดี I love
เนื้อดี
เดี๋ยวจะซื้ออีก
ดี
นี่ซื้อสามสิบหลอดแล้วซื้ออีก
ทำมันแน่นอะ ดีกว่าวิกเกิลอีก
คิดอะไรไม่ออกรวบ
มันไม่ทำช่วยๆน้ำเองนะ
ใช่เอกไม่ช่วยเลย
จริง
แล้วของข้างในไม่ใช่แล้วกันก็เร็วก็ลาด
น่ารักมาก
ใช่เฮอร์ชี่ปะ ข้างในหรือฉันคิดเอง
มีเฮอร์ชี่มีหลายอย่างเลย
นี่เอง ไม่ให้เขาหรอก วิทำดีกว่าวิกเกิลที่เป็นวิกเกิล
จริงๆ
เขาทำแข็งแรงอ่ะ
แล้วสีแบบถูกต้องอ่ะ
แรง
แต่เก็บไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าแค่ถ่าย
แม่พัดลมมันไปใช้ข้างนอกได้ไหมต้องเสียบสายชาร์จไหม ไม่ไม่เท่าที่จำได้นะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วตอนเนี้ยห่อใส่ลังขวัญจี
ค่ะ
ใต้ถุงอ่ะมันมีพัดลมวิกเกอร์วิกเกอร์อ่ะขวัญขวัญเปิดเข้ามาดูหน่อยได้ปะมันมีแบตนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เอลซ่าเหรอ
เออ
พัดลมมีแบบสี
ไอตัวที่ฉันใช้ประจำอ่ะน่าจะมีแบตฉันจำไม่ผิดอ่ะ เพราะว่ามันเสียบแล้วบางทีก็ทิ้งเอามาทิ้งไว้ข้างหน้าไหลอ๋อมีแบตมีแบตตอนไฟดับก็มีมีจ้ะไม่ต้องเสียบตลอดหุยแบบแก้นี้สวยอะเนี่ย อุ้ย ซื้อเพิ่ม
เอลซ่าที่คิดจนปัญญาแล้ว
พีทอยู่อีกห้องนึงค่ะ เอาเจ้าอะไรอ่ะ แต่ว่า
ไม่
อาจจะต้อง
เรื่องที่รอซื้อสายชาร์จ ไม่ใส่ของ ส่งมาแต่วันแรกอีกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปตึกใหญ่ไง
เรายังเรามาไม่ได้ไป
ตอนนี้คิวอาจจะต้องรักษาตัวเองก่อน
เอลซ่าไปซื้อกับคิวเลย
ไม่ใช่บอกเอลซ่าว่า
ไม่ถ้าเราเจออะเพราะว่าเดี๋ยวของฉันแบ่งให้คนอื่นได้เต็มเลย
โอ้ยแม่หนีบนิ้ว
ไม่บอกเอลซ่าว่า
ว่าแต่ตัวเรายังไม่มีเลย
เราไม่มีโอกาสได้ไปด้วยซ้ำ
เรา
เออแล้วตรงเนี้ยตรงห้องงั้นเราก็ต้อง เราสายค่ะขวัญ แต่ว่าพรุ่งนี้เราแวะใกล้ก่อนอยู่แล้วถ้าเราแบบ
ไม่ใช่หนูพูดว่าเรายังใช้สายนี้อยู่เลย
ไม่ถึงอะไรนะ
สายของเราค่ะ
อากาศหนาวมากลบสามที่ไหน
อุดรธานี
ที่ไหนลบสาม
ภูกระดึง
โดนไปห้าสะใจยังรอบนี้เอาให้แบบหลากหลายอะซื้อสิเต็นท์อะ <laughs> อันนี้เอาไว้ advance สุดๆเลยนะนี่ซื้อได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวไปตึกวิกเกิลใหญ่เดี๋ยวให้เรารถเอาไปวันนี้ จบให้มันจบแล้วยัดขึ้นรถเข้ามาให้หมด วันนี้เราจะไปย้อนวัยเด็กนะคะทำตัวเหมือนเด็กอายุสิบสิบต้นต้น ไปสวนสนุก สวนสัตว์ เดี๋ยวทริปมันจะไม่มีความทรงจำอะไรเลย แม้ใจอยากจะช้อปปิ้งก็เหอะ คิดซะว่า
ฟื้นตัวเอง
มันไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไหนที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้อีก
เฮ้ยเรายังไม่ได้
หมายถึงว่าถ้าฉันแบบไปมีครอบครัวแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวสวนสนุกแบบที่เราเคยได้ไปอีก
ก็รอลูกพี่บุ๋มโต
กว่าจะโตแก่ก็ขึ้นเครื่องเครื่องไม่ได้แล้วเนอะ <laughs> แค่นี้ก็เหงาเหงือกแล้วหวาน คือต่อไป มันก็ต้องไปเล่นอะไรอ่ะคุณลุงคุณลุงปลาหมึกเหรออ๋อลูกก็อาจจะยังโตไม่ทันบุ๋มก็ขึ้นเครื่องเล่นไม่ไหวละ แล้วไม่รู้จะเล่นเราไปก็ก็ ขวัญก็อาจจะยังไม่ยังไม่อยากเดินทางกับเด็กพูดก็พูด
หนูอาจจะ เป็นเพื่อนลูกพี่บุ๋มได้เพราะว่า เล่นเครื่องเล่นเด็ก
เขาบอกว่าคิวไม่ไหวแล้วเร็วแน่แน่ทีนะเออ อุ้ยแต่ถ้าฉันไปต่างประเทศแล้วเราก็ไปด้วยกันก็ดีนะ
ช่วยเลี้ยงลูก
ไปช่วยเลี้ยงมันระยะ
ร้องเหรอโยนปุ้ม
ขวัญได้ทางกันนั้นกับลูกบุ๋ม
หา หา
เออคิดว่าขวัญน่าจะรักลูกบุ๋มเหมือนลูกตัวเองอยู่
ยาอมในกระเป๋าให้ดิ
ถ้านั้นขวัญยังไม่มีลูกก่อนบุ๋ม
ใครมีลูกก่อนบุ๋ม
ไอคิวกับขวัญ
โอ้โห อนาคตลิบหลี่ว่าคิวกับขวัญ
แพ้ขวัญเนี่ยคิดเลยละ
ปัดแก้มของอะไรเอามาขายรหัสอะไรนะ
ให้กับคนอื่นเถอะ
เนี่ยรหัสอะไรไม่รู้อ่ะตัวปัดแก้มที่มันเป็นฝุ่นอ่ะต้องถามพี่เก่ง ใน Factory ใน
ไหนเอามาเดี๋ยวดูให้
Factory ไม่มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะเขา
ยังไม่ได้ลง
ในรหัสจำรหัสไม่ได้
ก็เนี่ยเดี๋ยวดูรหัสให้ในกลุ่มไง
อ๋อ
ไหนหน้าตามันเป็นยังไง
เออ นี่เลิกเลย โทษนะ
สีนี้เลยเนาะ
มีสีเดียวเลยทุกอย่างเอามาสีเดียวเพื่อความ ไม่เวียนหัว